จังหวัดพิจิตรแล้วท่านลงพื้นที่ไปท่านชื่นชมเลยนะชื่นชมจังหวัดพิจิตรและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะที่พัฒนาบึงสีไฟคุณผู้ชมให้กลายเป็นสถานที่ที่สวยงามเหมือนปัจจุบันนี้ค่ะทางด้านของท่านแม่ทัพภาคที่3นะคะพลโทประสานแสงสิริรักษ์ค่ะลงพื้นที่ไปนะคะเพื่อติดตามโครงการในการอนุรักษ์และฟื้นฟูบึงสีไฟค่ะที่บริเวณหอชมบึงสีไฟนะคะ
ใช่ไหม อ่า ครับ ครับ
โดยมีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรค่ะท่านรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดพิจิตรและก็หน่วยงานให้การต้อนรับโครงการชลประทานพิจิตรนะคะได้มีการนำเสนอการบริหารจัดการน้ำบึงสีไฟซึ่งกำหนดให้เป็นพื้นที่ชะลอน้ำและเป็นพื้นที่ในการรองรับน้ำในช่วงฤดูฝนต่อเนื่องไปจนถึงฤดูแล้งนะคะให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในการระบายน้ำอย่างเป็นระบบนะคุณผู้ชม
อืม ครับ
ทั้งในช่วงอุทกภัยและสำรองน้ำไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้งทำกันแบบเต็มศักยภาพเลยค่ะ
ทำความเข้าใจก่อนนะฮะ ชื่อเขาคือบึง
บึง
สีไฟ บึงไม่ใช่อ่างนะฮะดังนั้นพื้นที่มากแต่จะเก็บกักน้ำได้น้อยดังนั้นในช่วงฤดูน้ำหลากเองเขาแค่มาท้นเต็มตลิ่งแล้วเขาก็ออกการอัปเกรดบึงสีไฟบึงราชนกแล้วก็ไปที่บึงบรเพชรเนี่ยชื่อบึงบึงทั้งนั้นเนี่ยเห็นไหมจะมีการขุดลอกให้ลึกขึ้นเพื่อเพิ่มปริมาตรการกักเก็บน้ำพอกักเก็บได้ทำไงต่อล่ะจะออกมาใช้ทำยังไงต
อือหือ ใช่ค่ะ อือหือ้
องทำประตูระบายน้ำถูกต้องและคราวนี้ถ้าเกิดช่วงน้ำแล้งล่ะน้ำท่วมล่ะจะทำยังไงก็ต้องหาพื้นที่พักน้ำให้เขานี่แหละครับคือแผนง่ายๆที่ผมจะเล่าให้ฟังแต่พอลงลึกไปด้านวิศวกรรมศาสตร์แล้วยาก
ถูกต้องปตล อืม ใช่
2เรื่องของภาคความสวยงามตอนนี้เองอปทในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นอบจอปทเขามีการพัฒนาและงบจังหวัดลงมาใช่ไหมมีทั้งเลนปั่นจักรยานมี park ใช่
อือหือ ค่ะใช่ค่ะ วิ่ง อืม
แล้วอีกอนาคตก็จะอาจจัดงาน festival หรืออีเวนต์ได้เหมือนที่อื่น
ใช่ค่ะแล้วเขาจัดมาหลายงานแล้วนะลอยกระทงที่ผ่านมาเขาก็จัดแล้วเขาจัดให้มีหมอกที่พิจิตรอ่ะ
ใช่
ปกติพิจิตรถ้าจะเห็นหมอกต้องไปเหนือใช่ไหมคะงานลอยกระทงพิจิตรเขาจัดให้มีหมอกที่บึงสีไฟก็เป็นไฮไลท์นะคุณ
อีกเดือนเดียวมีหมอกแน่นอนนะฮะทั่วประเทศหมอกควันนะฮะและอีกเรื่องสุดท้าย
ใช่แล้วหมอกควันหรือเปล่า <laughs> ค่ะ
อันนี้ถูกใจผมมาก
อือหือ
ท่านแม่ทัพท่านพลโทประสานแสงสิริรักษ์ก็ได้ฝากไว้กับทางหลวงพิจิตรอันนี้ก็คือเป็นการพูดคุยกันนอกรอบนะแต่เผอิญได้คำตอบที่ถูกใจผมเช่นเดียวกัน
อือหือ
ท่านฝากบอกว่าถนนสายพิษณุโลกพิจิตรนครสวรรค์117ไปดูหน่อยได้ไหม คือทุกวันนี้เอาเป็นการบูลลี่กันแล้วว่าหลับๆอยู่เนี่ยคุณรู้สึกใช่ไหม
ถ้าสั่นอย่างนี้อ๋อพิจิตร
อ๋อไม่ใช่องค์ลงนะ นี่คือพิจิตรดังนั้นท่านเลยฝากบอกว่าเอาช่วยไปแก้หน่อยได้ไหมก็ยังไม่รู้หรอกมีตั้งงบประมาณหรือเปล่า
<laughs> ใช่
ทางหลวงพิจิตรตอบฉาๆเลยบอกตั้งงบไว้แล้วครับท่าน
เย
ปี
้
68เสร็จก็คือ